โอ้ ทั้งสิไห้ทั้งสิฮ้องทั้งสิ ยิ้ม
ทั้งกินทั้งให้ทั้งหัวเอาเข้าไป
จักมันกินหยังแหน่ว่าแต่เลิกเรียน
ลูกร้องทำไมวะยังไม่รู้สาเหตุเลย
ลูกตอบพ่อสิร้องทำไม ฮะบอกพ่อกินหมด โอ้
โอ้ยจะไปหมดอย่างกันอย่างว่าคนละครึ่งคนละครึ่ง
ยังไม่ครึ่งเนาะพ่อก็ไม่ยอมปล่อยแล้ว
กิน
ไม่เอาโกโก้หรอก
ลูกกินคำหนึ่งแล้วจักแซ่บบ่แซ่บมันขมบ่
ลูกเผ็ดลูกอะ
มันขมลูกไม่กินหรอ
ซอสพริกมันเผ็ดเหรอ
บ่ละซอสพริกกับเผ็ดตัวนู้นซอสมะเขือเทศอยู่นี่ โว้
แกะให้ลูกนะ
ผิดอันหรือเปล่า ลูกร้องทำไมยังไม่รู้สาเหตุเลยบักแค่ว่อง
ได้กินหลายๆเลยให้
โอ้กินไปแต่แซ่บแท้ เลียแลบแลบเลียแลบแลบ เค็มไหม เค็มไหม เค็มบ่เค็มน้ำตาบ่ อ๋อลูกอยากกินช็อกโกแลตเอา บ่เอาเลย พ่อบอกกินแล้ว ตามสบาย พ่อมีโกโก้แล้ว แซ่บบ่เค็มบ่ กินใส่น้ำตาโอ้ อย่าถึงสันแข็งวะ